สำนักงาน ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีครับเปิดรับการสั่งจองและจำหน่ายเข็มที่ระลึกตราสัญลักษณ์พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายธีรพัฒน์ประยูรสิทธิปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษาวันศุกร์ที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รัฐบาลจึงได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตดำเนินการจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมตราสัญลักษณ์พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อการดำเนินการจัดงานเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้โดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อประชาชนและประเทศไทยในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งนี้รัฐบาลได้เห็นชอบ ให้สำนักงานปลัดสำนักงานสำนักนายกรัฐมนตรีดำเนินการจัดทำเข็มที่ระลึกตราสัญลักษณ์พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หนึ่งหมื่น ชุดเพื่อจำหน่ายให้แก่ประชาชนทั่วไปสำหรับใช้ประดับในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา และในโอกาสสำคัญตามวาระอันสมควรโดยจำหน่ายราคาเข็มละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาททั้งนี้เข็มที่ระลึกจัดทำด้วยวัสดุทองเหลืองแข็งแรงอดทนทานขึ้นรูปแบบตราสัญลักษณ์พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความสูงประมาณ สี่คูณ สองจุดเจ็ด เซนติเมตร นะครับ ชุบทองด้านหน้าและหลังครับพื้นด้านหน้าและหลังเป็นลายรัศมีขอบสีทองอักษรพระนามาภิไธย สกลงยาตัวอักษรสอเสือสีฟ้าตัวอักษรกอไก่สีขาว กรอบรูปหัวใจ กรอบสีทองลงยาสีแดงพื้นลงยาสีน้ำเงิน ด้านบนเป็นพระมหามกุฏ นะครับพระมหามงกุฎภายในประดิษฐานพระแสงจักรและพระแสงตรีขนาบซ้ายขวาพระมหากุฏ พระมหามงกุฎด้วยพระ สัปปตพดลเศวตฉัตรขาวเจ็ดชั้น รูปลายหงส์ประคองฉัตรซ้ายขวา เลขไทยเก้าสิบ นะครับลงยาสีฟ้าภายใต้มาลัยหัวใจ ผ้าแพรแถบสีฟ้าอักษรบอกชื่องานพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านหลังจารึกตัวอักษรพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข็มกลัดด้านหลังพร้อมหัวล็อกใช้วัสดุทองเหลืองชุบทอง กล่องบรรจุจัดทำด้วยกระดาษอาร์ตอัดลายความหนา หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมเคลือบสีฟ้า หุ้มพลาสติกขึ้นรูปทรงกล่องขนาดความสูงประมาณ หกจุดสาม คูณ หกจุดเจ็ด คูณ สองจุดแปด เซนติเมตร ฝากล่องด้านบนประดับด้วยตราสัญลักษณ์พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พิมพ์ด้วยสีทอง ด้านข้างในกล่องเป็นสีขาวงาช้าง ผู้สนใจก็สั่งจองผ่านระบบร้านค้าออนไลน์ของบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับเป็นต้นไปหรือซื้อด้วยตนเองณกองคลังสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ ห้า หก ขออภัยครับ ศูนย์ สอง สอง แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สอง แปด สาม สี่ สาม หนึ่ง ศูนย์ นะครับหมายเลขโทรศัพท์นะ